สารคดีชุดย่ำสันดอย จากป่าดิบดงทึบและพรานอำลาไพร เขียนโดยสังคีตจันทนโพธ ในเรื่องศพกะเหรี่ยงเผาไม่ไหม้ กะเหรี่ยงเป็นคนภูเขาที่อยู่บนเขาในระดับต่ำกว่าคนบนภูเขาเผ่าอื่นๆ เขาปลูกข้าวและทำนาในเมื่อคนเผ่าอื่นปลูกพืชที่โลกรังเกียจคือฝิ่น เขามีอาชีพไม่เหมือนใครนั่นก็คือเลี้ยงช้างแล้วก็ผสมช้างเพื่อขายลูกช้าง โดยรับจ้างลากไม้กับพวกบริษัททำไม้ในป่า มีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆบ้านก็สร้างด้วยไม้ไผ่ทั้งหลังไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นบ้านฝาบ้านแม้จนกระทั่งหลังคา ถ้าไม่ใช้ไม้ไผ่ก็จะใช้ใบหญ้าคามุง สภาพความเป็นอยู่คนที่ได้คุ้นเคยก็จะเห็นว่าชีวิตของคนชนบทคนบนภูเขาเผ่านี้น่าสมเพชเวทนาและน่าให้ความช่วยเหลือ ใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมูซึ่งก็ผอมโซ บ้านมีห้องอยู่แต่เพียงห้องเดียวมีเตาไฟอยู่ตรงกลางห้อง ซึ่งห้องนี้ใช้เป็นที่นอนและหุงหาอาหารเบ็ดเสร็จสารพัดอย่าง เป็นห้องนอนอเนกประสงค์จริงๆดังนั้นสภาพจึงดูรกรุงรังและดำมืดเพราะควันไฟ อาหารที่บริโภคนั้นกะเหรี่ยงหรือคนภาคเหนือเรียกว่ายางกินกันง่ายๆ ทุกคนในครอบครัวตลอดจนแขกที่มาพักก็กินข้าวในกระด้งอันเดียวกัน อาหารนั้นบางทีก็มีหมูมีไก่ แต่ส่วนมากจะมีพริกกับเกลือตำคลุกกันแล้วยกเอามากิน กินทั้งที่ยังคาครกอยู่เช่นนั้น สำหรับคนที่ไม่คุ้นก็จะดูผะอืดผะอม อาหารที่โปรดปรานมากที่สุดและก็ถือว่าโชคดีที่สุดถ้าได้บริโภคนั่นก็คือปลาทูเค็ม บางบ้านมีหม้อดินเผา บางบ้านก็มีหม้ออลูมิเนียมแต่ละใบแต่ละลูกสกปรกเพราะเขม่าและควันไฟ ถ้วยชามนั้นหายากโดยมากใช้กระบอกไม้ไผ่ผ่าซีกทำเหมือนรางข้าวให้หมู ไม่น่าเชื่อว่าคนบนภูเขาซึ่งในสายตาของคนอื่นหรือผู้ไปเยือนว่าเป็นผู้ที่ไม่มีความหวังอะไร มีชีวิตอยู่กันไปวันต่อวัน มีสภาพเหมือนไม่ใช่มนุษย์ทั่วๆไป ไม่ยากจนแล้วก็ไม่ร่ำรวยนั้นจะมีพิษสงรอบตัวจนเป็นที่รู้และก็ยอมรับกันว่า คนกะเหรี่ยงยางเหล่านี้มีความรู้เกี่ยวกับยางน่องและยาพิษรวมทั้งปล่อยคุณเป็นอาคมที่เสกตะปูเนื้อควายเนื้อหมูเข้าท้องศัตรูซึ่งจงเกลียดจงชัง คนทางเหนือเรียกว่าปล่อยตู้ที่ทางภาคกลางห้ามทักเมื่อมีเสียงดังกระทบฝาผนังในยามวิกาล เรื่องปล่อยคุณอันเป็นไสยศาสตร์ลึกลับนี้ผมผู้เขียนไม่เชื่อว่ามันจะเป็นความจริงหรือว่ามีจริงน่าจะเป็นเรื่องพูดคุยกันสนุกสนุกมากกว่า ไม่ได้ลังเลใจเลยแม้แต่น้อยนิดเลยว่าในป่าดงดิบดงดอยและขุนห้วยอันเป็นที่อยู่ของผู้คนที่ขาดแคลนการศึกษาห่างไกลอารยธรรมจะมีสิ่งซึ่งหลายคนที่ได้พบเห็นว่าสิ่งที่เล่าสืบกันมานั้น จากสายตาผมหาคำตอบไม่ได้จนกระทั่งบัดนี้เพราะเห็นตำหูตำตา ผมเดินทางมาจากอำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอนสู่ทางทิศตะวันออกลึกเข้าไปในขุนเขาที่แออัดซับซ้อนมองเห็นไกลสุดลูกหูลูกตาไปตามเส้นทางลำห้วยแม่ลาน้อยผ่านศพห้วยแม่นาคผ่านศพนาแม่บอนเลยหมู่บ้านกะเหรี่ยงบ้านว่าโนสองฝากฝั่งห้วยแม่แจ๊ะเป็นภูเขาสูงค้างคืนคืนแรกที่บ้านกะเหรี่ยงยางแม่แจ๊ะ แจ๊ะซึ่งภาคเหนือแปลว่าเปียกแฉะหรือเชื้นหนึ่งคืนเพราะต่อจากบ้านกะเหรี่ยงยางแม่แจ๊ะต่อไปเป็นบ้านดอผือนั้นทางเพียง สี่ห้า กิโลเมตรแต่มันเป็นกิโลเมตรดอยที่ต้องตั้งคอชัน ปวดน่องและก็ก้นแทบระเบิด ถึงบ้านดอผือด้วยความอิดโรยสุดแสนจะทนทานเกือบห้าวันที่ผมได้พักอยู่ที่บ้านดอผือกับสหายกะเหรี่ยงหนุ่มชื่อจอโบ ซึ่งที่หมู่บ้านนี้จอโบได้เล่าเรื่องศาสตร์การปล่อยตู้ปล่อยคุณใส่ท้องศัตรูให้ฟังและการระมัดระวังตัวและการวางตัวผมรับฟังจอโบอย่างเสียไม่ได้ใจไม่เชื่อไปอย่างหนึ่งไม่เห็นมีอะไรที่น่ากลัว แต่ก็ไม่อยากจะขัดคอขัดใจเพราะเข้าป่าไม่ควรไปฝืนพราน ในที่สุดความจริงก็บีบบังคับให้เชื่ออย่างสนิทใจและก็รู้ตัวว่าการที่จะไปเล่าให้ใครๆฟัง ก็คงไม่มีใครเชื่อเหมือนผมในตอนแรกๆเหมือนกัน วันนั้นหลังจากที่ผมได้ไปพัก สามสี่ วันมาแล้ว พัตตี้โดกะเหรี่ยงอายุแค่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีเกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด คงไม่รังเกียจที่ผมจะเอ่ยถึงประเพณีงานศพของคนกะเหรี่ยงดูบ้าง คือเมื่อมีคนตายภายในหมู่บ้านคนกะเหรี่ยงจะถือว่าเป็นงานที่สำคัญทุกคนจะต้องไปร่วมงานศพนั้นโดยถือว่าขาดเสียไม่ได้ โดยเฉพาะคนหนุ่มคนสาวจะถือโอกาสไปงานศพนี้ได้พบกันและสนิทสนมกัน อันเป็นจุดแรกที่ความรักจะเริ่มขึ้นและสืบต่อไปจนถึงการแต่งงานในภายหลัง ผู้มีฐานะดีจะเก็บศพไว้บ้านหลายวันจะมีการทำบุญอย่างเต็มที่ ถ้าหากผู้ตายเป็นภรรยาของหัวหน้าครอบครัว และแม่บ้านคนกะเหรี่ยงเมื่อภรรยาตายแล้วก็ถือกันว่าจะไม่มีการแต่งงานใหม่อีก จะมีการฆ่าไก่หมูทิ้ง บ้านทั้งหลังจะถูกรื้อถอนทำลายเพราะตามประเพณีของกะเหรี่ยงโดยเฉพาะเผ่าสกอนั้นสิ่งต่างๆเช่นบ้านที่อยู่อาศัยและสัตว์เลี้ยงเป็นสมบัติของหญิงแม่บ้าน การที่สามีหรือลูกหลานเก็บไว้ไม่เป็นมงคลการทำลายทิ้งเสียเป็นการดีที่สุด งานศพจะใหญ่โตหรือเก็บศพเอาไว้นานหรือไม่ต้องอาศัยกำลังเงินเป็นหลัก ถ้าเป็นคนมีฐานะดีศพจะบรรจุในโลงซึ่งประดับประดาไว้อย่างสวยงามถ้าอัตคัดยากจนก็จะใช้เสื่อพันกายแล้วเอาเส้นด้ายดิบพันโดยรอบเหมือนประเพณีไทยตราสัง นำไปเผาหรือฝังตามความประสงค์ของญาติผู้ใหญ่ บรรดาเครื่องนุ่งห่มทุกอย่างของผู้ตายตลอดจนเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆจะถูกฉีกทำลายแล้วเอาไปทิ้งไว้ตรงที่เผาหรือฝังศพ บางรายมีการฉีกธนบัตรต่างๆทิ้งไว้บนหลุมฝังศพ คนกะเหรี่ยงชอบนำเงินรูปีซึ่งเป็นเหรียญโลหะเงินไปฝังไว้ตามสถานที่ต่างๆโดยไม่มีผู้ใดทราบ ทั้งนี้เพื่อผู้ตายจะได้นำเอาไปไว้เป็นทุนรอนในการเดินทางไปเมืองผี บางรายบรรดาลูกหลานของผู้ตายนำเอาเงินเหรียญเทลงไปตามรูช่องหินบนภูเขาหรือเหวลึกหรือไม่ก็ซุกซ่อนไว้ตามโพรงไม้ถือว่าเป็นการทำบุญให้แก่ผู้ตาย คนกะเหรี่ยงจะมีอาการเศร้าโศกเสียใจมากจะมีการอาลัยอาวรณ์อย่างสุดซึ้งแม้จะตายไปเป็นซากศพก็มิได้รังเกียจ เพราะพวกเขาถือกันว่าการตายคือการจากกันชั่วนิรันดร จึงอยากจะอยู่ใกล้ชิดกันจนกว่าร่างผู้ตายจะเน่าแล้วไม่เป็นรูปเป็นร่างให้ถึงที่สุด เจ้าภาพจะสิ้นเงินสิ้นทองสักเท่าไหร่ก็ยอมถึงแม้ไก่และหมูจะถูกฆ่ามาเลี้ยงผีเลี้ยงคนเฉพาะในงานศพเท่าไหร่ก็ไม่เสียดาย ตกกลางคืนบรรดาคนหนุ่มสาวจะพากันเดินไปแถวเรียงหนึ่งรอบๆศพพร้อมกับร้องเพลงรำพึงรำพันถึงผู้ตาย ผู้หญิงสาวโสดแต่งชุดกระสอบผ้าฝ้ายยาวกรองเท้ามีลูกกระพรวนเล็กๆผูกเป็นเครื่องประดับเวลาเดินมีเสียงกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งไพเราะใช้ผ้าห่มทอด้วยด้ายสีขาวสลับแดงปิดหลังผืนละสองคนบ้างสามคนบ้าง ต่างผลัดเปลี่ยนกันเฝ้าศพกอดคอกันเดินร้องเพลงด้วยเสียงโหยหวน ในงานศพนี้หนุ่มสาวจะกอดคอกันร้องเพลงไว้อาลัยแก่ผู้ตายตลอดคืน ตกดึกบรรดาผู้ชายตีฆ้องตีกลองประโคม คนหนุ่มคนสาวได้โอกาสนี้แต่งงานกันไปก็หลายคู่ เพลงที่คนหนุ่มคนสาวร้องในงานศพเรียกว่ามาท่า คนกะเหรี่ยงบางแห่งเมื่อมีคนตายไม่นิยมเอาศพไว้บนบ้านซึ่งมีเหตุผลที่ว่ากลัวผีกลัววิญญาณของผู้ตายจะมารบกวนหลอกหลอน จะเอาศพเก็บไว้ไม่เกินสิบแปดชั่วโมงเช่นตายตอนบ่ายวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็จะนำไปฝังหรือเผา หรือถ้าตายตอนเช้าก็จะนำไปฝังหรือเผาในตอนเย็น สำหรับรายของพระตีโด คนกะเหรี่ยงหนุ่มซึ่งเพิ่งกลับจากการเดินทางไปหมู่บ้านกะเหรี่ยงแห่งอื่นมามีอาการปวดท้องกระวนกระวาย จอโบจึงวิ่งมาหาผมเพื่อขอยาทุเลาอาการปวดไปให้กิน พ่อนายมียาแก้เจ็บท้องบ้างไหม ใครเป็นอะไรจอโบผมซัก ไอ้พัตตีโดมันเจ็บท้องจอโบตอบผม ผมรู้ว่าอาการปวดท้องนั้นเกิดมาจากเหตุหลายอย่าง เช่นกินอาหารมากเกินไปอาหารเป็นพิษระบบขับถ่ายเสียแผลในกระเพาะหรือไม่ก็ไส้ติ่งอักเสบและนิ่วในไตหรือกระเพาะปัสสาวะ มีแต่ยาธาตุใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมควานหายาแก้ปวดแต่อาการปวดท้องใช้ยา เอ พี ซี ไม่ได้เพราะยาประเภทนี้ถ้าเป็นโรคกระเพาะก็ช่วยเร่งให้เร็วขึ้น เมื่อกี้นี้เมียพาตีโดเอาฝิ่นให้กินมันก็ไม่หาย คนอยู่ป่าห่างมดไกลหมอก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันทั่วๆไปในที่สุดพาตีโดก็สิ้นใจตายด้วยความเจ็บปวดและทุรนทุราย ผมลงความเห็นว่าตายเพราะไส้ติ่งแตก แต่คนกะเหรี่ยงที่หมู่บ้านดอพือลงความเห็นว่าพาตีโดถูกคุณไสยจากบ้านกะเหรี่ยงห้วยซ่านเป็นการถูกลองของพูดตามภาษาคนภูเขาก็คือโดนตู้ ผมไม่เชื่อ ความจริงแล้วพาติโดรู้ตัวว่ากระทูเละบ้านกะเหรี่ยงห้วยซ่านนั้นอายุประมาณสามสิบปีเศษชักชวนให้พาติโดกินเหล้าด้วยกันขณะที่ตั้งวงกินเหล้าข้าวโพดนั้นพาติโดมองเห็นว่าก้นถ้วยเหล้านั้นมีตัวหนอนอยู่มันเป็นการลองของที่ท้าทาย พาติโดยกถ้วยเหล้าขึ้นจดริมฝีปากแล้วบ่นคาถาพร่ำ อุงอังกาปิสลง แล้วก็ยกเหล้านั้นขึ้นดื่มกลืนตัวหนอนนั้นไปด้วยมันเป็นการดื่มที่ลองของและรับคำท้าทายของลูกผู้ชาย เรื่องนี้ถูกเปิดเผยเมื่อพระติโดมีอาการปวดท้องเมื่อกลับมาถึงบ้านพวกญาติได้สอบถามดูก็ได้รับคำตอบดังที่กล่าวมานี้กว่าจะรู้ก็สายไปแล้ว พ่อนายไอ้พัตติโดถูกคุณ จอโบบอกผมเมื่อผมกำลังคิดหัวเราะเยาะในใจถึงความเชื่ออันไร้สาระที่ฝังใจจนถอนไม่ขึ้น จอโบพัตติโดเป็นโรคไส้ติ่งอักเสบแตกตายตะหาก ผมเถียงเพราะคิดว่าตนเองนั้นฉลาดกว่า ตอนเช้าที่พัตติโดตายตอนเย็นบรรดาญาติก็จะจัดการเผาในตอนเย็นตอนเผาจอโบมาตามผมไปดูพิธีเผาศพกะเหรี่ยงถูกคุณไสยศาสตร์ตายอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก ท่านผู้อ่านที่รักไม่น่าเชื่อแต่มันก็เป็นความจริงที่เห็นอยู่ทนโทษศพของคนกะเหรี่ยงพาติโดถูกไฟเผาไม่ไหม้ ผมมองเห็นแล้วก็งงไปแปดตลบ เขาบอกพ่อนายแล้วว่าไอ้พาติโดมันถูกคุณตายมันจึงเผาไม่ไหม้ ครั้นแล้วผมก็เชื่อ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อคนกะเหรี่ยงบรรดาญาติส่งเสียงเอะอะช่วยกันเขี่ยไฟและลากศพออกมาคนหนึ่งถือมีดยาวเกือบฟุตขาววับ พวกเราจะผ่ามัน เอาคุณออกแล้วเผาศพจะได้ไหม จอโบพูด ถูกตู้นั้นถูกแน่ๆแต่จะเอาอะไรทำเท่านั้นใครๆก็อยากรู้ สายตานั้นไม่ได้หลอกลวงเลยแม้แต่น้อยเมื่อมือมีดผ่าหน้าท้องและกระเพาะของคนตายออกและหยิบของสิ่งหนึ่งออกมา ของนั้นห่อด้วยใบตองเรียบร้อยเมื่อแกะดูก็มองเห็นว่าเป็นก้อนเนื้อสียังแดงๆอยู่ผมงุนงงเต็มทีห่อเนื้อใหญ่เบ้อเร่อเข้าไปอยู่ในท้องพัตติโดได้ยังไงแล้วมิหนำซ้ำ เมื่อเอาศพนั้นไปเผาอีกทีศพนั้นก็มอดไหม้เหมือนคนธรรมดา